สถาบันกวดวิชาเดอะพรามสถาบันชื่อดังใจกลางเมืองขอนแก่น เลื่องชื่อรือชาเรื่องการเรียนการสอนเข้มข้น ทั้งแบบกลุ่มและตัวต่อตัว ทว่ามีห้องเรียนพิเศษอยู่ห้องหนึ่งที่ไม่มีใครอยากย่างกรายเข้าไปใกล้ นั่นคือห้องเรียน B-13 ห้อง B-13 มักถูกใช้เป็นห้องเรียนเสริมสำหรับนักเรียนที่อ่อนวิชาคณิตศาสตร์ ครูผู้สอนประจำห้องนี้คือวิษณุ สุดยอดครูคณิตอัจฉริยะ ผู้มีบุคลิกดุดัน ชอบตำหนินักเรียนที่อ่อนเลข จนกระทั่งถูกผู้ปกครองร้องเรียน และถูกไล่ออกไปอย่างไม่มีเยื่อใย หลังจากการจากไปของครูวิษณุ แม่บ้านได้เข้าไปจัดแจงข้าวของในห้อง B-13 แต่กลับพบร่องรอยการทำพิธีกรรมบางอย่างอันน่าสะพรึงกลัว นางรีบแจ้งผู้บริหาร ทว่าผู้บริหารกลับปัดป้อง และสั่งให้ทำความสะอาดห้องโดยพลัน หลังจากนั้นตำนานเล่าขานถึงครูวิษณุก็เริ่มต้นขึ้น บางว่าครูเสียชีวิตแล้ว วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ในห้อง B-13 บางก็ว่าเรื่องหลอนเป็นเพียงเรื่องเหลวไหล เพราะไม่เคยมีใครพบเจอเรื่องผิดปกติเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง นนท์นักเรียนพิเศษของสถาบัน ผู้ที่มักจะมาทำการบ้านในห้องเรียนรวมข้างๆห้อง B-13 ก่อนเริ่มคลาสเรียน เขารู้สึกถึงความเย็นเยือกผิดปกติ พลัน เสียงแปลกๆ ก็ดังออกมาจากห้อง B-13 เสียงลากเก้าอี้เอื่อยๆ เหมือนมีคนกำลังขยับเฟอร์นิเจอร์ นนท์คิดว่าคงเป็นเสียงจากท่อระบายน้ำทว่าเสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงลากอย่างรุนแรง นนท์รีบเก็บของและเดินออกจากห้องนั้นไปอย่างรวดเร็ว หลังจากเหตุการณ์ของนนท์เรื่องราวของห้อง B-13 ก็ถูกพูดถึงในหมู่นักเรียนมากขึ้น แต่พอชนักเรียนตัวแสบ ผู้ชอบท้าทายสิ่งลี้ลับ กลับไม่ปักใจเชื่อ เขาแอบเข้าไปในห้อง B-13 ตอนที่ไม่มีใครอยู่ เพื่อถ่ายรูปพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรอยู่จริง ขณะพอชกำลังถ่ายรูปอยู่นั้น เสียงแปลกๆ ก็ดังขึ้นจากปากกาไว้บอร์ด ที่กำลังขีดเขียนข้อความลงบนกระดาน พอชตกใจหันไปมอง เห็นข้อความที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่าทำไมไม่เรียน พอชรีบวิ่งหนีออกจากห้องนั้นทันที และหลังจากนั้นทุกครั้งที่เขามาเรียนที่นี่ ก็มักจะได้ยินเสียงเขียนกระดานไว้บอร์ดดังขึ้น พอชกลัวมากจนไม่กลับมาเรียนที่นี่อีกเลย เมื่อเรื่องราวของพอชแพร่สะพัดไปทั่วสถาบัน ผู้บริหารจึงตัดสินใจ ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่หน้าห้อง B-13 เพื่อจับตัวผู้ก่อกวน หลังจากติดตั้งกล้อง เจ้าหน้าที่สถาบันก็เฝ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงกลางดึก เขาเห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าห้อง B-13 เงาชายคนนั้นนิ่งสนิท จ้องมองมาที่กล้องวงจรปิด ผู้จัดการสถาบันมองไปที่จอภาพอย่างตกตะลึง และเห็นเงาชายคนนั้นค่อยๆหันหน้าเข้ามาใกล้กล้อง และพูดด้วยเสียงที่เบาแต่ชัดเจนว่า อย่ามายุ่ง เจ้าหน้าที่สถาบันรีบปิดคอมพิวเตอร์ และวิ่งออกจากสถาบันทันที จากเหตุการณ์นี้ทำให้ทางผู้บริหารสถาบัน ตัดสินใจเชิญหมอผีมาทำพิธีไล่วิญญาณในห้อง B-13 หมอผีโยงสายสิญจน์รอบห้องและเริ่มทำพิธี ขณะทำพิธี เสียงหัวเราะบ้าคลั่งก็ดังขึ้นจากห้อง หมอผีมองไปที่มุมห้อง เห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ บัดนี้ทุกคนเห็นชัดแล้วว่านั่นคือครูวิษณุ ร่างของครูวิษณุค่อยๆเดินเข้ามาหาหมอผี พร้อมกับกระชากสายสิญจน์ออก หมอผีสวดคาถาเพื่อขับไล่ แต่ครูวิษณุยังยืนนิ่งอยู่ และพูดออกมาด้วยเสียงที่น่าขนลุกว่า ไอหมอผีลวงโลก พร้อมกับเสียงหัวเราะบ้าคลั่ง หมอผีและทุกคนในพิธีรีบวิ่งหนีตายออกจากสถาบันทันที หลังจากเรื่องนี้แพร่กระจายออกไป สถาบันเดอะพรามก็เริ่มมีนักเรียนทยอยลาออก จนแทบไม่มีใครมาเรียนอีกเลยกำลังจะปิดกิจการในไม่ช้านี้ วันหนึ่ง นนท์นักเรียนที่เคยเจอกับเสียงปริศนาจากห้องเรียน ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ให้เข้ามารับของที่เขาลืมเอาไว้ที่สถาบัน ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในสถาบัน ความรู้สึกเย็นเยือกที่นนท์เคยรู้สึกก็กลับมาอีกครั้ง นนท์รีบเดินไปหาเจ้าหน้าที่สถาบัน แต่ระหว่างทางเขาได้ยินเสียงปากกาไว้บอร์ดดังออกมาจากห้องเรียน B13 นนท์สงสัยว่าที่สถาบันแห่งนี้กำลังจะปิดทำไมถึงมีการเรียนการสอนอีก เขาจึงเดินไปดูและได้เห็นครูวิษณุที่กำลังยืนอยู่หน้าห้องเรียน และกำลังเขียนสูตรคณิตศาสตร์บนกระดานไว้บอร์ด นนท์ตกใจสุดขีด และกำลังจะวิ่งหนี จู่ๆเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูของนนท์จะไปไหนยังเรียนไม่จบเลย นนท์หันหลังกลับไปและเห็นเงาของครูวิษณุที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยท่าทางที่น่าขนลุก นนท์ไม่รอช้าและรีบวิ่งไปที่ประตู แต่ประตูก็ถูกปิดลงอย่างรวดเร็ว นนท์พยายามจะหนี แต่ก็ถูกบางอย่างทำให้ล้มลง นนท์มองไปที่ครูวิษณุที่กำลังยิ้มให้ นนท์พยายามคลานไปที่ประตู และหันกลับไปมองอีกครั้ง ใบหน้าของครูวิษณุเริ่มมีเส้นเลือดสีดำทั่วใบหน้า แววตาเป็นสีแดงเต็มไปด้วยความอาฆาต และพูดว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนทั้งนั้น จนกว่าเธอจะเก่ง พร้อมกับรอยยิ้มที่น่ากลัว จากนั้นนนท์ก็ถูกครูวิษณุดึงขาเอาไว้ แล้วพาไปที่ห้องเรียน D13 นนท์กรีดร้องขอความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่สถาบันได้ยินเสียงร้องของนนท์จึงรีบวิ่งมาดู แต่เมื่อเขามาเจอกับภาพที่น่ากลัวของครูวิษณุ เขาก็รีบวิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนเดียว หลังจากนั้นนนท์ก็ถูกลากเข้าไปในห้องเรียน B13 แล้วประตูห้องเรียนก็ถูกปิดลง ในคืนที่นนท์หายตัวไป ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเขาได้แจ้งความกับตำรวจทันทีตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบสถาบันแห่งนี้ และพบเพียงรองเท้าของนนท์ที่ตกอยู่หน้าห้อง B13 และร่องรอยการลากถูที่พื้นตรงเข้าไปในห้องเรียน ตำรวจพยายามเปิดประตูห้อง B13 แต่กลับพบว่าประตูถูกล็อกจากด้านใน และเมื่อเปิดเข้าไป ก็ไม่มีวี่แววของนนท์อยู่ข้างในเลยแม้แต่น้อย คดีการหายตัวไปของนนท์ถูกสรุปเป็นคดีคนหาย และเป็นคดีที่ปิดไม่ลง เพราะไม่มีใครสามารถหาหลักฐานใด ๆ ได้อีกเลย ส่วนสถาบันเดอะไพรม์ก็ต้องปิดกิจการ และอาคารก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ หลายปีต่อมาได้มีคนงานก่อสร้างเข้ามาบูรณะอาคารแห่งนี้ เพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นร้านค้า ซึ่งระหว่างการทำงาน พวกเขาก็ต้องพบกับเหตุการณ์ที่น่าขนลุก เมื่อมีคนงานคนหนึ่งได้เข้าไปรื้อห้อง B-13 และพบกับเศษผ้าของเสื้อนักเรียนที่มีป้ายชื่อว่านนยู นอกจากนี้พวกเขายังพบสมุดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยลายมือหวัดๆที่เขียนซ้ำไปซ้ำมาว่า ครูช่วยสอนผมอีก ผมยังไม่เก่งเลย ต้องเรียนอีก ต้องเรียนอีก